สวัสดีค่ะแคทยาอังกฤษค่ะ
สวัสดีค่ะ หวานซาซ่าค่ะ
พบกับพวกเรากับรายการ Theladies ผู้หญิงแถวหน้า
ทุกวันเสาร์นะคะ 17:30 น.แบบนี้นะคะ พวกเรารอจะเสิร์ฟคอนเทนต์เด็ดๆให้คุณผู้ชมเป็นประจำทุกสัปดาห์อย่างแน่นอนทาง Mono29 แห่งนี้ค่ะ
ค่ะ
และวันนี้นะคะ เนื่องในโอกาสวันแม่แห่งชาติค่ะ ทางรายการ Theladies ผู้หญิงแถวหน้านะคะ ขอหยิบยก 5 ฉลองพระองค์สุดวิจิตรนะคะ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะคะ ซึ่ง 5 ฉลองพระองค์นี้นะคะ ออกแบบและตัดเย็บโดยดีไซเนอร์ระดับโลกอย่างปีแอร์บาแมงค่ะ
โอ้โหสุดยอดเลยนะคะ แต่จะเป็นยังไงนั้นเราชมกันในช่วงแรกของเรากับ Ladies Today ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะคะ ทางรายการ Theladies ผู้หญิงแถวหน้าค่ะ ถือโอกาสนี้ถ่ายทอดเกี่ยวกับฉลองพระองค์สุดวิจิตรนะคะ ผ่านการออกแบบและตัดเย็บโดยดีไซเนอร์ระดับโลกอย่างปีแอร์บาแมงกันค่ะ
โอ้โห สวยหรูแน่นอน
แน่นอนค่ะพี่แคทค่ะ มาดูที่ชุดแรกกันเลยนะคะ ฉลองพระองค์ชุดไทยบรมพิมานค่ะ ตัดเย็บด้วยผ้าไหมนะคะ ใช้เทคนิคผ้ายกแล้วก็การปักตะข่ายโลหะนะคะ ทรงฉลองพระองค์ในชุดนี้นะคะ ในพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษาในหลวงรัชกาลที่ 9 ค่ะ ณ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม และพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัยในพระบรมมหาราชวังนะคะ เมื่อวันที่ 5 ธันวาคม 2532 ค่ะ
ต่อมาเป็นฉลองพระองค์ชุดไทยจักรีนะคะ ตัดเย็บด้วยผ้าไหม ใช้เทคนิคผ้ายกและปักด้วยเลื่อมกับลูกปัด ส่วนฉลองพระองค์ชุดนี้เสด็จในงานพระราชทานเลี้ยงพระกรายหารค่ำแก่เจ้าฟ้าหญิงมาเกร็ตและพระสวามีณศาลาสหไทยสมาคม ในพระบรมมหาราชวังเมื่อวันที่ 4 ตุลาคม พ.ศ. 2512
โอ้โห นี่ก็สวยงามมากๆเลยนะคะ
ใช่จริง
ดูคลาสสิกมากๆเลย ชุดต่อมาก็สวยมากๆเลยค่ะ เป็นฉลองพระองค์ชุดไทยดุสิตนะคะ ตัดเย็บด้วยผ้าไหม ใช้เทคนิคผ้ายกและการปักค่ะพี่แคท ประดับตกแต่งด้วยดิ้นทอง ดิ้นเงิน แท่งทอง ดิ้นโปร่งดิ้นด้าน
โอ้โห
เลื่อม แล้วก็ลูกปัดค่ะ โอ้โห
หรูเลยค่ะ
ชุดนี้สวยมากๆเลยนะคะ
<laughs>
ทรงฉลองพระองค์ในชุดนี้นะคะ ในงานเลี้ยงพระกายหารค่ำค่ะ ที่จัดถวายโดยประธานาธิบดีฟิลิปปินส์
โอ
นะคะ
้
ณ พระราชวังมาลากันตังค่ะ ระหว่างการเสด็จเยือนประเทศฟิลิปปินส์อย่างเป็นทางการนะคะ เมื่อวันที่ 9 กรกฎาคม พุทธศักราช 2506 ค่ะ ต่อมานะคะ เป็นฉลองพระองค์ชุดกลางคืนค่ะ ฉลองพระองค์ชุดนี้นะคะ ตัดเย็บด้วยผ้าไหมมัดหมี่ ประดับแล้วก็ตกแต่งด้วยขนนกกระจอกเทศแล้วก็ขนไก่ค่ะพี่แคท ทรงฉลองพระองค์ในชุดนี้นะคะ ในงานถวายพระกยาหารค่ำ ซึ่งประธานสมาคมญี่ปุ่นและไทยนะคะ จัดถวายณสโมสรซึนามิชิมิตซุย ในครั้งที่พระองค์เสด็จเยือนประเทศญี่ปุ่นนะคะ
โอ้โห
เมื่อวันที่ 12 มีนาคม พุทธศักราช 2524 ค่ะ
และฉลองพระองค์ชุดราตรีตัดเย็บด้วยผ้าไหมซาติน
โอ
ปักประดับด้วยดิ้นโลหะ
้
ดิ้นเหลือบและคริสตัลโดยเลอซาชนะคะ งานปักบนฉลองพระองค์ได้รับอิทธิพลจากลวดลายตกแต่งแบบที่นิยมในยุโรปนะคะ คริสตศตวรรษที่ 18 ซึ่งเปียร์บาแมงนะคะ ชื่นชอบฉลองพระองค์ชุดนี้เป็นพิเศษเลยค่ะ
โอ้โห ก็สวยจริงๆนะคะพี่แคทค่ะ
อืมใช่
ต้องบอกนะคะว่าฉลองพระองค์ของพระองค์ท่านที่เรายกมาเล่าในวันนี้นะคะคุณผู้ชมเป็นการผสมผสานระหว่างผ้าไทยกับการตัดเย็บแบบประณีตในสไตล์ฝรั่งเศสนะคะ
อือฮึ
ซึ่งสมเด็จพระพันปีหลวงเนี่ยท่านทรงเลือกผ้าและเพชรประดับด้วยพระองค์เองค่ะ โดยมีปีแอร์บาแมงเนี่ยนะคะเป็นผู้ออกแบบตัดเย็บอย่างประณีตบรรจงคือสุดฝีมือแหละพี่แคทนะคะ
อืม จริง
ส่วนใครนะคะคุณผู้ชมที่อยากจะชมฉลองพระองค์อื่นๆเพิ่มเติมนะสามารถเข้าไปชมกันได้เลยนะคะที่พิพิธภัณฑ์ผ้าในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในส่วนของบริเวณพระบรมมหาราชวังค่ะ
อืม
เปิดให้เข้าชมทุกวันเลยนะคะคุณผู้ชมยกเว้นวันเสาร์ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาทีค่ะ
อืม
ส่วนช่วงหน้านะคะน้องน้ำค่ะจะพาเราไปเที่ยวกันแบบลุยๆเลย
อืมลุยอีกแล้ว
ควงดีเจอ๋องไปอีกแล้วนะคะ แต่คราวนี้จะเป็นจังหวัดไหนช่วงหน้าเจอกันค่ะ
ค่ะ
Theladies วันนี้พาคุณผู้ชมมาเช็คอินกันที่จังหวัดมหาสารคามค่ะ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย ทั้งยังมักจะได้ความนิยมจากชาวจังหวัดใกล้เคียง มาปักหมุดเช็คอินเที่ยวที่นี่กันอยู่บ่อยๆอีกด้วยค่ะ โดยเฉพาะในเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านและงานฝีมือที่มีความประณีต อย่างเช่นผ้าทอมือที่นำมาดัดแปลง ตัดเป็นชุดแฟชั่นสวยงามทันสมัยโมเดิร์นสุดๆ จะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ
เจอกันกับเราสองคนอีกครั้งหนึ่งกับการออกนอกสถานที่ไปตามจังหวัดต่างๆของประเทศไทย
ใช่ อะวันนี้มาไกลมากค่ะพี่อองที่มหาสารคามนะคะเขาบอกว่าที่นี่มีของดีของเด็ดเป็นผ้าไทยที่แบบว่าดีไซน์เป็นแฟชั่น
แล้ว ใช่จ้ะ อืม
ใกล้วันแม่ค่ะพี่อ๋องเราก็เลยต้องแบบมาหาของขวัญให้คุณแม่กัน
ใช่จ้ะ ไปจ้ะ
ไปค่ะ
อายครับอันนี้คุณอายก่อตั้งด้วยตัวเองขึ้นมาคนเดียวเลยเหรอจ๊ะ
ใช่ค่ะแล้วก็มีการร่วมมือจากคุณพ่อคุณแม่ช่วยกันบ้าง
อื
อืม
ม
แล้วแรงบันดาลใจอะค่ะคุณไออะไรที่แบบทำให้รู้สึกว่าอยากทำเป็นผ้าไทยเพราะปกติแบบว่าเราก็เห็นวัยรุ่นทำแบบผ้าธรรมดาเนาะพี่อ๋องเนาะ
ใช่
ใช่ก็คือเราอยากจะทำแบรนด์เสื้อผ้าแต่ว่าเราคิดแค่ว่าเราอยากจะให้อะไรกับสังคมตอบแทนไปบ้างเป็นมุมน่ารักน่ารักของแบรนด์เราอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
เราก็เลยมองย้อนกลับไปหาคุณยายคุณยายเราก็ทอผ้าเหมือนกันเราก็เลยคิดว่าเราเอาสิ่งเนี้ยมาต่อยอดทำเป็นแบรนด์เสื้อผ้าได้ให้กับวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยใส่กันค่ะ
อืม
อืมนะครับอ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูดีกว่านะว่ามีอะไรกันบ้างนะ
วัยรุ่นก็ใส่ได้ ใช่ค่ะ ค่ะ โดดเด่นที่สุดก็จะเป็นงานสูตรของเรา
งานสูตรเนาะ
ใช่งานสูตรผ้าไทยที่เป็นผ้าไทยทั้งหมดเลย
จ้ะ
แม้กระทั่งผ้าพื้นแล้วก็ผ้าที่เป็นลวดลายมัดหมี่ต่างๆเรา
อ๋
อืม
ก็เลือก
อ
ขึ้นมาให้แมทกับผ้าสีพื้นของเรา
อ่า
เออ
อย่างนี้เป็นต้นค่ะ
แล้วเราได้มีส่วนเข้าไปร่วมกับชุมชนยังไงบ้างคุณอายจ๋า
ก็เราเป็นเด็กจากต่างจังหวัดอยู่แล้วเนาะเราก็มีคุณแม่คุณยายที่ไปกับเราด้วยแล้วก็เข้าไปเหมือนเด็กบ้านๆธรรมดาว่าวันนี้เรามาหาเราอยากจะให้คุณยายมาช่วยทออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จ่ายเป็นค่าแรงต่อเมตรอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปดิวแล้วก็ซื้อวัตถุดิบไปให้คุณยาย
อืม อืม
อืม
คุณแม่ในการทอค่ะ
ครับก็คือเป็นเหมือนกระตุ้นเศรษฐกิจ
อืม
ใช
ชุมชนด้วยแล้วเราก็เอามาตัดเย็บเป็นแบรนด์ของเราด้วยนะครับ
่ ใช่ หลากหลายชุมชนค่ะไม่ได้ไปแค่ชุมชน
อ่า
โอ
เดียว้
ดีจังเลยแล้วความรู้สึกล่ะคะเวลาที่ได้ทำงานกับคนที่แบบอยู่ในชุมชนต่างๆรู้สึกยังไงบ้าง
ค่ะ รู้สึกว่าน่ารักเราไม่ต้องไปปั้นแต่งปรุงแต่งเสริมแต่งอะไรเลยเราเข้าไปด้วยความเป็นธรรมชาติของเราเป็นเด็กต่างจังหวัดธรรมดาแล้วก็คุยเหมือนกับผู้เฒ่าผู้แก่ใน
อืม อืม อ่า
อืม
บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะชิลๆสบายๆแล้วก็มีความสุขในการทำงานมากๆค่ะกับ
อืม
อ่า
คุณยายคุณแม่
เมื่อกี้พูดถึงวัยแม่แม่ป้าป้าใช่ไหมวันนี้เป็นวันแม่ด้วยดังนั้นเนี่ยเราด้วยความที่เป็นลูกกตัญญูนะครับก็คือจะซื้อผ้าให้คุณแม่
อืม ค่ะ เออ
แล้วก็ให้คุณแม่โอนเงินมาให้พวกเรานั่นเอง
เอาพี่ออกไหนบอกกตัญญูไงคะ
ไม่ได้หรอ
ไม่ได้เหรอให้แม่โอนตังค์
เราต้องซื้อให้คุณแม่ใช่ไหม
ใช่เราต้องจ่ายเอง
เราก็จะเลือกผ้าให้กับคุณแม่หน่อยดีกว่านะครับนี่เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะเลือกอะไรกันบ้างจ้า
ค่ะ อ่ะ
นี่ได้แล้วเรียบร้อยนะครับไม่ใช่ของเราจ้ะเราจะเอาไปกราบคุณแม่ในวันแม่แบบนี้เพราะเมื่อกี้เราเลือกกันไปแล้วเรียบร้อย
ขอบคุณค่ะคุณอาย ดีมาก คุณแม่ ใช่ค่ะดีมากเลยพี่อ๋องแม่ต้องถูกใจเนาะอืมน่ารัก
น่ารักเนาะนะครับเอาล่ะวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับกับคุณอายครับขอบคุณนะครับคุณอายคร
ขอบคุณค่ะ
ขอบัคุณที่มามหาสารคามนะคะ
บ
เย้
ยินดีมากเลยไว้มีโอกาสเนี้ยจะแวะกลับมาที่นี่อีกแล้วก็มาขโมยของเอาไปใส่อีกแบบนี้
ยินดีมากนะ เอาไปใส่ลำฟอนกองยาวอีกอ่ะพี่อ๋องอ่ะ
ถูกต้องปลื้มใจ
สำหรับใครที่อยากจะมาเที่ยวที่จังหวัดมหาสารคามนะคะ ที่นี่เนี่ยเขาก็จะมีเทศกาลใหญ่ๆ ที่จัดอยู่เป็นประจำทุกปีตามประเพณีอื่นตามฮีต12 คลอง 14 ค่ะ แต่ถ้าเกิดไฮไลท์เด็ดที่หลายคนตั้งตารอก็คืองานออนซอนกลองยาวชาววาปีนั่นเองค่ะ ซึ่งก็จะเป็นงานที่รวบรวมคณะกลองยาวเจ๋งๆ จากทั่วประเทศมาแข่งขัน มาประชันฝีมือในการตีกลองยาวเพื่อชิงถ้วยพระราชทานกันค่ะ โดยงานเนี่ยก็จะจัดขึ้นในเดือนธันวาคมของทุกปี ตอนนี้ถ้าเกิดใครที่ยังหาสถานที่ท่องเที่ยวในช่วงปลายปีไม่ได้ ลองแวะมาเลยค่ะ ที่จังหวัดมหาสารคามนะคะ
สำหรับวันแม่ในวันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้นะคะพี่แคทค่ะใครที่ยังไม่มี
อืม
plan พาคุณแม่ไปเที่ยวข้างนอก
อา
นะอยากจะชวนให้คุณผู้ชมนะคะกับคุณแม่เนี่ยมาดูหนังฮีลใจกันหน่อยดีกว่าเป็นหนังสองเรื่องที่ได้รับคำชมแบบเขาเรียกว่าถล่มทลาย
อื ม อา
นะคะและแน่นอนค่ะคุณผู้ชมว่าหลังจากดูจบแล้วนะคะจะทำให้เรารักคุณแม่และก็รักครอบครัวของเรามากขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ
อืม
เรื่องแรกเลยที่อยากแนะนำชื่อนี่หิวเลยนะคะฮานะมิโซะซุปค่ะหรือว่ามิโซะซุปของฮานะจังเป็นเรื่องจริงค่ะที่หญิงสาวคนหนึ่งเนี่ยป่วยเป็นมะเร็ง
<laughs> อา
ในระยะสุดท้ายนะคะแล้วก็ในตลอดระยะเวลากว่า
อืม
11 ปีเนี่ยเธอก็มักจะจดบันทึก
อา
เรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับเมนูไว้ในไดอารี่อยู่เสมอ
<chuckles>
สุดท้ายนะคะเมื่อเวลาของเธอผู้เป็นแม่เนี่ยเหลืออยู่ได้เพียง1ปีเท่านั้นนะคะ คุณแม่จึงตัดสินใจค่ะพี่แคทในการใช้เวลาที่เหลือของชีวิตเนี่ย
อืม
สอนลูกสาวตัวเอง
อืม
ลูกสาวตัวน้อยให้ทำมิโซะซุป
อา นี่ไง
ขนลุกนะคะซึ่งเป็นเมนูโปรดของตัวลูกสาวเองนะคะซึ่งลูกสาวเนี่ยพูดไว้เสมอว่าสักวันหนึ่งหนูเนี่ยจะทำมิโซะซุปให้เหมือนแม่ให้ได
เออ อืม อ้ื
และก็จะได้ทำให้คุณแม่เนี่ยนะคะชิมเป็นคนแรก
ม อุ๊ยน่ารักฟังแล้วอบอุ่นเนาะ
พล็อตหนังแบบนี้แบบดูแล้วร้องไห้อะ
ดูหนัง จริงดูหนังเรื่องนี้เสร็จปุ๊บก็ต้องไปทานมิโซะซุปต่อ <laughs> และหนังสุดประทับใจอีกเรื่องหนึ่งนะคะอย่าง
แน่นอนค่ะ
Wonder นะคะชีวิตมหัศจรรย์ Wonder เป็นเรื่องราวชีวิตของเด็กน้อยคนหนึ่งนะคะชื่อออกัสนะคะพูแมนผู้เกิดมาพร้อมกับความผิดปกติทางใบหน้า
ค่ะ
ที่ต้องเข้าสู่รั้วโรงเรียนนะคะแล้วก็เริ่มต้นชีวิตจริงจังเป็นครั้งแรก
โอ
คือ้ใบหน้าเนี่ยจะผิดปกติเพราะฉะนั้นนี่คือก็ไม่กล้าออกไปข้างนอกนะ
ค่ะ แถมนี้ไปโรงเรียนเจอคนเยอะอีกนะคะ
จริงค่ะแล้วที่สำคัญนะคะคือจะต้องเอาชนะความกลัวของตัวเองและต่อสู้กับสายตาของคนที่โรงเรียนด้วยแต่ไม่ว่าจะเจอเรื่องแย่แค่ไหนนะคะเขาก็ยังได้รับกำลังใจจากคุณแม่แล้วก็ครอบครัวแล้วก็เพื่อนๆด้วยนะคะเพื่อนที่สนิทแล้วก็คอย support ที่ไม่ได้ตัดสินเขาที่ภายนอก มันน่ารักตรงนี้แหละ
มันน่ารักตรงเนี้ยค่ะจริงๆหวานว่าการดูหนังเนี่ยนะพี่แคทมันก็ทำให้เราได้
เนาะ
heal ใจอะ
จริง
เรารู้สึกว่าในเมื่อชีวิตเราเนี่ยแย่แล้วหรือว่าเวลาที่เรามีความเครียดนะคะการดูหนังเนี่ยบางทีมันเปลี่ยนมุมมองการมองชีวิตเราเราเห็นชีวิตคนอื่นแล้วก็จะรู้สึกว่าสิ่งที่เรามีอยู่
อืมจริง ใช่ อืม
สิ่งที่เราเป็นอยู่คือทุกวันเนี้ยมันมีคุณค่านะคะแล้วก็จะทำให้เราเนี่ยฉุกคิดแล้วก็รักให้ความสำคัญกับคนใกล้ตัวมากยิ่งขึ้นนะคะ
อืม จริงแล้วที่สำคัญก็คือเพื่อน
ถูกต้อง
ครอบครัวที่คอยให้กำลังใจ support เราไม่ว่าเราจะแบบ
support กัน
หน้าตาจะเป็นยังไงหรืออะไรอย่างงี้ร่างกายเราจะเป็นยังไง
ใช่ แล้วก็ทำให้เราได้ระลึกนะคะว่าในชีวิตของเราคนหนึ่งเนี่ยเราควรที่จะใช้ช่วงเวลา ในทุกๆวินาทีให้มีคุณค่ามากที่สุดค่ะ
จริงค่ะ
โอ้โห วันนี้ครบรสครบเรื่องมากเลยนะคะแต่เสียดายวันนี้เวลาหมดแล้ว
<laughs> ใช่
ไม่เป็นไรค่ะ สัปดาห์หน้านะคะ เรามีคอนเทนต์ปังๆ มาเสิร์ฟคุณผู้ชมอีกเช่นเคย เพราะฉะนั้นห้ามพลาดเลยค่ะ
ส่วนใครที่อยากจะชมรายการย้อนหลังของพวกเรานะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์นะคะแล้วก็กระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งด้วยนะคะ
กระดิ่งด้วย
แจ้งเตือน channel ของเราไว้ด้วยนะคะ พวกเราก็ขอลาไปก่อน แล้วก็พบกันใหม่วันเสาร์หน้าเวลา
ค่ะ
17:30 น.ทาง Mono 29 นะคะสำหรับวันนี้
สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เย้
วู้
<laughs>